สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube Channel คลิปนี้ครับมารีวิว BYD Sealion แปด SUV เรือธง เจ็ด ที่นั่งขุมพลัง DM-i Super Hybrid ไซส์ใหญ่ครับ Sealion แปด หรือ Sealion แปด คือ SUV Flagship สุดหรูสมรรถนะสูงที่ใส่ option เทคโนโลยีมาแบบเต็มพิกัด แถมยังออกแบบไฮเทคล้ำอนาคต Sealion แปด หรืออีกชื่อก็คือ BYD Tang L DM-i ที่กำลังจะจำหน่ายในตลาดต่างประเทศเช่นยุโรป และออสเตรเลีย โดย BYD Tang L DM-i นั้นจะจำหน่ายในจีนในตระกูล Dynasty Series เป็นรถยนต์ในสไตล์ SUV เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ ซึ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมาจากตระกูลถังเดิม แต่ Sealion แปด ใช้แพลตฟอร์มสำหรับรถ Plug-in Hybrid ของ BYD คือ DM Generation ที่ ห้าจุดศูนย์ หรือ DM ห้าจุดศูนย์ Sealion แปด DM-i หรือ Tang L DM-i เป็นรุ่นที่มีแนวโน้มมีลุ้นขายในประเทศไทยในอนาคต เพราะที่ยุโรปกับออสเตรเลียรถรุ่นนี้ถูกวางให้เป็นหนึ่งในโมเดลหลักที่ BYD เตรียมทำการตลาดทั่วโลก ลำดับต่อไปครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลตัวรถกันเลยครับ เริ่มที่ Dimension ของตัวรถครับ Sealion แปด มีมิติตัวรถความยาว ห้าพันสี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง พันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร มีความสูง พันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ Wheelbase สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ Ground Clearance ร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดเก้า เมตร พื้นที่เก็บของด้านท้ายถ้ายังไม่พับเบาะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ลิตร มีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายเมื่อพับเบาะแถว สาม ลง อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร มีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายเมื่อพับเบาะแถว สอง และแถว สาม ลง จะมีพื้นที่ขยายเป็น พันเก้าร้อยหกสิบ ลิตร Sealion แปด DM-i จะมากับ สอง รุ่นย่อย คือมีรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ เรียกว่ารุ่น DM-i และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เรียกว่ารุ่น DMP รุ่น DM-i ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งนะฮะศูนย์ถึงร้อย ภายใน เจ็ดจุดเก้า วินาที Sealion แปด DM-i ขับ สอง จะมาพร้อมความจุแบตเตอรี่ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์อเวอร์ วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน วิ่งรวมน้ำมันไฟฟ้าประมาณพันกว่ากิโลเมตร ส่วนรุ่น ดี เอ็ม พี คือรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัว P ย่อมาจาก Performance หรือ Powerful แปลว่าเน้นสมรรถนะที่สูง มีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ พละกำลังรวม สี่ร้อย กิโลวัตต์ หน้า สองร้อย หลัง สองร้อย ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ภายใน สี่จุดเก้า วินาทีครับ Sealion แปด ดี เอ็ม พี มาพร้อมความจุแบตเตอรี่ สามสิบห้าจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี วิ่งรวมน้ำมันไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จต่อน้ำมันเต็ม หนึ่ง ถัง Sealion แปด DM-i ชาร์จ เอ ซี รับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จ ดี ซี กระแสตรงสูงสุด เจ็ดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ และยังมาพร้อมระบบ วี ที โอ แอล Vehicle to Load ด้วยนะครับ สำหรับงานออกแบบ Sealion แปด จะมากับงานดีไซน์สุดสวยไฮเทค พรีเมียมในคอนเซปต์มังกรหลงเฟส หน้าตาของรถออกแบบสปอร์ตทันสมัย หน้าเหมือนหุ่นยนต์ ชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์แบบ สอง ชั้น รูปทรงของกรอบไฟหน้าเรียวยาวคล้ายกับหนวดของมังกรที่สง่างาม มีความเฉียบคมรับกับฝากระโปรงหน้าได้อย่างทันสมัย ใบหน้าของรถดีไซน์โฉบเฉี่ยวภูมิฐาน มีบุคลิกที่ดุดันหรูหรา บวกกับบริเวณกันชนหน้ามาในแนวแบบไซเบอร์ แบบโลกอนาคต เสริมด้วยช่องระบายอากาศด้านหน้ารถแบบ Active สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อเพิ่มการลดอุณหภูมิความร้อนหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ โดดเด่นด้วยระบบ LiDAR บนหลังคา LiDAR นะครับคือระบบคลื่นแสงเลเซอร์ สแกนวัตถุแบบ สาม มิติ เพิ่มความละเอียดแม่นยำสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ และระบบรักษาความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น ดีไซน์เส้นสายตัวรถทั้งคัน สวยงาม โฉบเฉี่ยว พลิ้วไหวสปอร์ต ประดับประดารอบคันด้วยวัสดุพรีเมียม ดูอลังการ วัสดุ Material ภายนอกออกแบบตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ล้ออัลลอยออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ให้ทั้งความสปอร์ตและหรูหรา มาพร้อมยางที่เน้นสมรรถนะ ล้อแม็กตามรุ่นย่อยนะครับ มีขอบ ยี่สิบ และขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ด้านข้างตกแต่งซุ้มล้อแบบเข้ารูป เพิ่มสัดส่วนให้สง่าและบึกบึน พร้อมทั้งความแข็งแกร่งกับ Sealion แปด นะครับ ยังเพิ่มความโดดเด่นที่แก้มด้านข้างด้วยแถบตกแต่งสีเงินแบบพรีเมียม ติดตั้ง rack หลังคาสีเงินเพิ่มความสปอร์ต และสำหรับแต่งถาดใส่ของบริเวณหลังคา หรือแต่งกล่อง Roof Box ตกแต่งขอบคิ้วโครเมียมที่ขอบกระจกประตู ลากยาวตั้งแต่เสา A ไปจนถึงเสา D ครับ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังช่วยเสริมความสปอร์ตและเสริมสมรรถนะในการทรงตัวให้มีความเป็นแอโรไดนามิกที่เพิ่มขึ้น ไฟท้ายของ Sealion แปด นะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์รูปทรงสุดล้ำ ผสมความเป็นศิลปะแบบวัฒนธรรมจีน คล้ายกับเชือกถักที่อ่อนช้อยงดงาม พร้อมลำแสงที่ทรงพลัง ต่อไปเป็น interior ภายในครับ ภายในใช้โทนสีส้มเรียบหรู งานเนี้ยบ แถมยังใช้วัสดุจากไม้ไผ่นำมาตกแต่งภายในเพื่อความมีชีวิตชีวาแบบธรรมชาติ งานแผงประตูข้างครับ คอนโซลภายในใช้วัสดุบุนุ่ม ใช้วัสดุที่ให้ความพรีเมียมมากๆเลยครับ และหรูหราทันสมัย วัสดุเบาะนั่งใช้เป็นเบาะหนังคุณภาพสูง มาพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าสำหรับผู้โดยสารคู่หน้าและผู้โดยสารแถวที่สอง มีฟังก์ชันเบาะแบบ Seat Ventilation and Massage คือพัดลมใต้เบาะนะครับ แบบเย็นและอุ่น และมีระบบเบาะนวดสำหรับเบาะแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองด้วย ห้องโดยสารรองรับ เจ็ด ที่นั่ง พร้อมความกว้างขวางโอ่อ่านั่งสบาย นี่ถือเป็นจุดขายหลักของ Sealion แปด นะครับ รถ เอส ยู วี แบบ เจ็ด ที่นั่ง พวงมาลัยดีไซน์สวยงามเรียบหรู ภูมิฐานผสมความทันสมัยพร้อมระบบเกียร์เนี่ย ก็สามารถควบคุมได้ที่คอพวงมาลัย มาพร้อมหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof พร้อมม่านบังแดดนะครับ เพิ่มความโปร่งสบายและความหรูหรา มาตรวัดหลังพวงมาลัย ดีไซน์ได้อย่างสวยงามนะครับ มองข้อมูลได้ชัดเจน ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมกับระบบ เอ อาร์ เอช ยู ดี Augmented Reality Head-Up Display สร้างภาพบอกข้อมูลเสมือนจริง แสดงผลบนกระจกหน้ารถ ในระดับสายตาช่วยลดการละสายตาจากถนน หน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว รองรับระบบอัจฉริยะที่ครบครันครับ พร้อมระบบซอฟต์แวร์ขั้นเทพ มีฟังก์ชันแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สาย รองรับสูงสุด ห้าสิบ วัตต์ ระบบเครื่องเสียงของ BYD Sealion แปด นะครับ ระดับพรีเมียมของ Dynaudio พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง มีตู้เย็นตรงกลางคอนโซลสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า สามารถทำความเย็นได้สูงสุดถึงลบหกองศา และสามารถทำความร้อนได้สูงสุดถึง ห้าสิบ องศา และก็เพิ่มตู้เย็นบริเวณเบาะแถวที่สองมาให้ด้วยครับ Sealion แปด นะครับจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีระบบ จี โอ เอส ไอ บี DiPilot สามร้อย จะทำให้สามารถรองรับระบบช่วยเหลือการขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น ระบบนำทางอัตโนมัติบนทางหลวงและในเมือง ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้รถสามารถขับเคลื่อนเองได้ตามเส้นทางที่กำหนด รวมถึงการเปลี่ยนเลนและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อย่างชาญฉลาด Sealion แปด นะครับ มาพร้อมฟีเจอร์ระบบโดรนติดรถ ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ สามารถปล่อยบินจากหลังคารถได้ พร้อมแท่นจอดสุดล้ำ ซึ่งตัวโดรนนั้นนะครับ สามารถใช้ในการตรวจสอบสภาพจราจรล่วงหน้า ตรวจสภาพพื้นที่รอบรถ ช่วยหาช่องจอดรถ รวมถึงการถ่ายภาพและวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามารถถ่ายภาพจากมุมสูงได้อย่างอัจฉริยะครับ Sealion แปด นะครับยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างแบบขั้นเทพแบบ d e s u S C คือระบบช่วงล่างแบบแปรผัน คล้ายกับระบบ Adaptive Suspension ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ปรับแข็งอ่อนแบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนและการขับขี่ ให้ทั้งความนุ่มสบาย และการทรงตัวที่แน่นหนึบ และความมั่นคงขณะเข้าโค้ง หรือเบรกอย่างนุ่มนวลทำให้ผู้โดยสารประทับใจในการขับเคลื่อนของ SUV High-Tech รุ่นนี้ Sealion แปด หรือถัง L DM-i นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่คูณสี่ All Wheel Drive แบบระบบล็อกเฟืองท้ายอัจฉริยะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่เพิ่มเติมให้อีก สี่ โหมด คือ โหมด Snow โหมด Terrain โหมด Mud และโหมด Sand ครับสำหรับบทบาทของ Sealion แปด ก็คือ SUV เจ็ด ที่นั่ง ที่เป็นตัวขายหลักใน SUV ในกลุ่ม Mass Market วางตำแหน่งการตลาดแบบเดียวกับ BYD ถัง EV เป็น SUV อเนกประสงค์ที่ให้ความครบเครื่อง ครบจบในคันเดียวครับ ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาด SUV PPV ของไทย ภาพรวมเนี่ยถูกครองโดย Fortuner Mu X Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport ครับ ซึ่งจุดขายหลักของรถกลุ่ม PPV ในไทยเนี่ยก็คือบอดี้ใหญ่ เจ็ด ที่นั่ง เครื่องดีเซล ความทนทาน ลุยแบบออฟโรดได้ แต่สำหรับ Sealion แปด นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาเขย่าตลาดนี้ เพราะนอกจากจะมีขนาดใหญ่ไม่แพ้กัน ซึ่งเพิ่มเทคโนโลยีขั้นสูง การขับขี่ไฟฟ้าแบบ DM-i Super Hybrid ที่ทั้งประหยัดและแรง วัสดุหรูหราระดับพรีเมียม และมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทรงพลังและอัจฉริยะ เรียกได้ว่าไม่ได้แข่งแค่กับ พี พี วี ดีเซล แต่ยังสามารถไปเทียบกับ SUV Premium ยุโรป เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ Mercedes-Benz จี แอล อี แล้วก็ Audi คิว เซเว่น ได้เลยนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายของ Sealion แปด ราคาต่างประเทศนะครับ ในออสเตรเลียและยุโรปราคาจำหน่ายคาดการณ์ราวๆประมาณ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านถึง สอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้า BYD นำเข้ามาจำหน่ายจริงในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ คาดว่าราคาเนี่ยจะอยู่ช่วงนี้เพื่อเจาะตลาด พี พี วี และ SUV ค่ายยุโรปพรีเมียมไปพร้อมกัน Sealion แปด ถ้านำเข้ามาทำการตลาดในไทย ก็อาจจะเป็นการปลุกกระแสให้กับ SUV และ พี พี วี ไม่มากก็น้อยครับ กับการแข่งขัน SUV Size Big แบบครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ก็จะยิ่งเพิ่มความคึกคักมากยิ่งขึ้นด้วยในกลุ่มรถอเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่ง ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะเป็น Sealion แปด DM-i หรือ BYD Tang อี วี และจะใช้ชื่อไหนครับของซีรีส์จะเป็น Ocean หรือจะเป็น Dynasty ในการทำการตลาดในไทยสำหรับในอนาคต ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับ SUV เจ็ด ที่นั่งในอนาคต ถ้าขายในไทยนะครับ คือมีรถ SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งที่ให้ความไฮเทค แต่ราคานั้นไม่แพงเกินไป สำหรับข้อมูลของ Sealion แปด DM-i ที่ผมเรียบเรียงมา เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ทั้งหมดของ Sealion แปด นะครับ ข้อมูลและสเปคจริงนั้นยังมีอีกเยอะมากครับ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเพียบ เนื่องจากตัวรถจริงนั้นมีเทคโนโลยีและก็เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ ยังไงถ้าผมมีข้อมูลอัปเดตก็จะทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลต่อไปนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ